สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูเพชรรีสินกำแพงครูจ้าค่ะ เป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 4 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 48 แล้วนะคะ ที่เรามาพบกัน ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วย นักประดิษฐ์ตัวน้อยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันคุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะคะ
ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม หากวัตถุไหนไหนจับตัวแน่นเป็นก้อนวัตถุนั้นจมแน่นอน เพราะความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จะเป็นก้อนหินรองเท้าบูทหรือรถยนต์ก็คงต้องจมจมจม ถ้าวัตถุนั้นหนาแน่นมากกว่าน้ำ ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม
เด็กๆฟังเพลงจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปเรียนรู้เนื้อหากันนะคะ เนื้อหาเรื่องที่ 1 เรื่องแสง แสงคือพลังงานชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นคลื่นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้า มีพลังงานที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้วก็ยังมีส่วนสำคัญช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถสาดส่องลงมา ให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อีกด้วยนะคะ แหล่งกำเนิดแสงแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น แสงที่เกิดจากดวงอาทิตย์ แสงที่เกิดจากดวงจันทร์ แสงที่เกิดจากดาวฤกษ์ แสงที่ก้นของหิ่งห้อย หรือว่าแสงที่เกิดจากฟ้าผ่าฟ้าแลบก็ใช่ค่ะ 2 แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อย่างเช่น แสงที่เกิดจากการจุดไฟแช็ก จุดเทียนไข การก่อกองไฟ จุดพลุ โคมไฟ หรือว่าหลอดไฟต่างๆค่ะ เรื่องที่2 เรื่องเสียง เสียงก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะคะ นั่นก็คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น เสียงสัตว์ เสียงปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ
ยงไก่ขัน เสียงฟ้าร้อง เสียงลม เสียงน้ำไหลเป็นต้นนะคะ
เสียงประเภทที่2คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
เช่น การดีด การสี การตี การเป่า ที่มนุษย์เป็นผู้กระทำขึ้นกับวัตถุนั้นๆค่ะ จนทำให้วัตถุนั้นเกิดการสั่น และเกิดเสียง จนกลายเป็นแหล่งกำเนิดของเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ
เรื่องที่3แม่เหล็ก แม่เหล็กเป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติดึงดูดเหล็กหรือโลหะชนิดต่างๆ เช่น ตะปู เข็มหมุด คลิปหนีบกระดาษ ใบมีด ซึ่งแม่เหล็กก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ขั้วนะคะ ก็จะเรียกว่าขั้วเหนือกับขั้วใต้ ถ้าแม่เหล็ก2อันอยู่ใกล้กันนะคะ ขั้วที่ต่างกันก็จะดูดกันค่ะ ส่วนขั้วที่เหมือนกันก็จะผลักกันนะคะ เรื่องที่4แว่นขยาย แว่นขยายเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยส่องวัตถุต่างๆ ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ทำให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็สบายตาได้มากขึ้นค่ะ เรื่องที่5 อากาศ อากาศมีอยู่รอบๆตัวเราทุกหนแห่งเลยนะคะ มีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่สำคัญคือ อากาศเป็นสสารที่มีมวลมีน้ำหนักมีตัวตนนะคะ สามารถสัมผัสได้ อากาศต้องการที่อยู่แล้วก็เคลื่อนที่ได้นะคะ แล้วก็มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยค่ะ เรียนรู้เนื้อหาจบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยเรื่องหนูน้อยนักประดิษฐ์นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 48 แล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ของปีการศึกษา 2564 นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์แห่งการประเมิน เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ทบทวนที่เราเรียนมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกันในการประเมินสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ